ผมเชื่อทฤษฎี multiverse ผมว่ามันมีเยอะแค่มันมาบรรจบกันไม่ได้ด้วยอะไรบางอย่างแค่นั้นนะ
เนี่ยอยากให้มนุษย์ต่างดาวฟังเพลงนี้สมมติ ถ้ามนุษย์ต่างดาวเดินมาบอกเราว่า ก็กูอ่ะให้มึงทำเพลงนี้สมมุตินะคิดอีกมุมหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ พวกเรา Slot Machine และนี่คือ Off the Record ของพวกเรา แต่ที่ผมจำได้ในความทรงจำเลยคือตอนนั้นมี สมาชิกอีกคนหนึ่งชื่อพี่ยุทธ แล้วก็ มันน่าจะเหมือนมีทุกท่อนครบหมดแล้วมั้งแต่ว่ามันมีท่อน special ในความมืดมิดยังมีดวงดาวและแดดยามเช้าพาให้เราก้าวไปเหมือนเราทำงานด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยเพลงมันไปแบบ มันไปเรื่อยๆแต่มันต้องการเสน่ห์สักนิดนึงเหมือนแบบ เหมือนเรามีหวานมีหอมมีมันมีหมดแล้วแบบเติมพริกสักเม็ดหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือท่อนเนี้ยในความทรงจำของผม
ความจริงเพลงผ่านนี่มันเป็นเพลงที่มีดนตรีมาแล้วตั้งแต่ตอนม.6 นะเพลงหมดแล้วหมดสต็อกก็เลยไปเอา <laughs> เพลงตอน เผื่อได้ไปเอาเพลงตอนม.6 อะที่แต่งตอนจบรุ่นเอาดนตรีมาไปเอาทำนองมาก็คือไปก๊อปปี้เข้ามาแต่ก็ก๊อปปี้เพลงตัวเองเลยไม่เป็นไร
ของผมก็เป็นถ้าเพลงผ่านก็นึกถึงตอนที่อัลบั้มมันเสร็จแล้วครับเราเนี่ย เหมือนมองข้ามเพลงนี้ไปเราไม่ได้เลือกเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้มนี้อะไรเงี้ยจนมีเสียงพี่ในห้องประชุมเนี่ยแหละที่บอกว่าเชื่อพี่เถอะ พี่ว่าเพลงนี้เนี่ย <laughs> น่าจะโอเคนะอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยเป็นซิงเกิลจริงๆคือเราลืมมันไปแล้วเราเก็บมันใส่กล่องไปแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆเวลาทำงานนะครับเนื้องานน่ะมันค่อนข้างจริงจังแต่ว่า เราทำงานกันเหมือนไม่จริงจังนะเราทำกันเราอยากเก็บบรรยากาศให้มันอารมณ์ดีเนาะเวลาเราคุยแล้วก็แกล้งกันอำกัน หยอดมุกหยอดอะไรให้มันเหมือนกับว่า ให้มันเหมือน มันเล่นเกมบ้านเพื่อนอะคือตัวงานมันมีความกดดันอยู่แล้วเพราะว่าเราเลือกของยากเสมอ เพลงก็จะต้องแบบมีปรัชญา มีโชว์ความคิด มีอะไร ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา กีตาร์เบสกลอง เพราะฉะนั้นบรรยากาศในการทำงานนะครับ มันจะเหมือนแบบ เหมือนจอมยุทธหมัดเมาอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนไม่ได้ทำงานนะ เหมือนไร้สาระนะ แต่ว่ามาทำจริงๆ คือมันลึกซึ้ง ในชีวิตของ Slot Machine เนี่ย ที่มีเราอยู่3คนเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ เยอะมากเลยคือ Slot Machine น่ะเราไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เรารักหรือเป็นสิ่งที่แบบมันเลี้ยงชีพแต่มันเหมือนกับ มันเหมือนเป็นลมหายใจอ่ะมันเหมือนเรา ถ้าเราไม่มีสิ่งเนี้ย เราก็เท่ากับ มนุษย์คนหนึ่งที่มันไม่ได้มีตัวตนมันแบบเกิดมาก็ลอยๆว่างๆเปล่าๆแบบแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมันคือแบบ ความอดทนอ่ะแล้วก็เพราะจริงๆ3คนนี้มันคนใจร้อน แล้วก็มีความเป็นอาร์ติสสูง
เวลาทำเพลงจะใช้เทคแรกครับส่วนใหญ่เพราะว่าชอบ แบบเทคแรก มันรู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนถ้าถามว่าเกี่ยวกับเรื่องลึกลับหรือเรื่องอะไรผมก็เชื่อว่าบางทีมันก็มีสัญญาณส่งตรงลงมานะ ส่งตรงมาให้เราเล่นออกไปอย่างเงี้ยให้เราทำอย่างเงี้ยเวลาทำเพลงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแบบ วางกรอบอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวจะมั่วเอาแบบเอ้ยกดกลองอันนี้ดิเฮ้ยวันนี้เอา97เอาเลข97มาเป็นตัวนำอะไรเงี้ยเพลงมันเลยจะแบบฟังดูแบบแปลกๆหน่อยหรือว่ามีความทดลองในงานเพลงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่มาเบนกันระหว่างแบบ ความเชื่อความแปลกเรื่องลี้ลับกับงานดนตรี
ใช่ฮะ hand sign มันก็เกิดจากตรงนั้น มันเกิดจากความเชื่อ คือสามเหลี่ยมมันแทนค่าเป็นพลังงานเป็นความเชื่อ คือเราไม่ได้คิดว่านี่คือท่าของวงหรืออะไรมันคือสิ่งที่เราเชื่อก่อน
เราเชื่อว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมา ไม่กี่ปีเอง แต่สิ่งที่มาก่อนวิทยาศาสตร์มีอยู่ตั้งนานแล้ว และเราไม่รู้ด้วยว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นับหนึ่งเมื่อไหร่หรือจริงๆแล้ว มีนับหนึ่งหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นภาษาสากลที่ มนุษย์คิดค้นขึ้นมาแล้วมาอธิบายสิ่งเหล่านี้ คนละอย่าง วิทยาศาสตร์เปรียบเทียบเป็นมหาสมุทรแล้วกันเนี่ยสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นมหาสมุทรแต่วิทยาศาสตร์อาจจะเป็น ปลาตัวหนึ่งที่ เกิดขึ้นมาในมหาสมุทรนี้แล้วก็แหวกว่ายค้นหาคำตอบ จริงๆผมคิดทำทุกเพลงอยู่แล้วใช้คำว่าทำเผื่อดีกว่าเราไม่ได้ทำให้แค่เหมือนแบบคนฟัง แต่เราทำให้ พลังจักรวาลเนี่ย
เราบอกว่าอย่างนี้นะสมมติเฉยๆว่า เนี่ยอยากให้มนุษย์ต่างดาวฟังเพลงนี้สมมติ ถ้ามนุษย์ต่างดาวเดินมาบอกเราว่า ก็กูอ่ะให้มึงทำเพลงนี้สมมตินะคิดอีกมุมหนึ่ง
เป็นคำสุดท้ายก็เขียนกันแบบ15 นาทีก่อนเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยแบบห้องอัดจะหมดเวลาแล้วนะแล้วมันแบบเพลงนี้มีแต่ภาษาอังกฤษก็อยากได้ภาษาไทยก็เอาเฮ้ยเขียนเลยเว้ย คนละประโยคอะเขียนกันชอบ
มันไหลลงมาเองเนี่ยฟึบ
ใช่ครับ แล้วก่อนจะนอนทีไรมันชอบมีทำนองมาผมว่าพวกมนุษย์ต่างดาวกับเรื่องดนตรีมันเป็นเรื่องใกล้เคียงกันนะผมว่านะ
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ใช่ใช่อย่างโพรมีธีอุสที่ตอนที่เขา จะบังคับยานเราใช้ขลุ่ย
ใช้ดนตรี
ผมเจ๋งมากเลยนะ
ใช้เสียง
ใช้เสียงเหมือนตอนอะไร หนังมนุษย์ต่างดาวมาที่มาที่โลกแล้วสื่อสารกันด้วยเสียง closing encounter ใช่ใช้ความถี่สื่อสารอะไรเงี้ย คิดว่า ใกล้เคียงกับคำว่าต่างดาวที่สุดแล้วในเรื่องของงานเสียง
คือเราไม่รู้หรอกว่าเขา ฟังออกหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าเขาน่าจะจับความถี่เป็นความถี่เหมือนเวฟไฟล์
ใช่ใช่
แล้วก็คงจะเป็นเหมือนเราฟังภาษาปอร์โตริโกหรืออะไรเงี้ยคือแบบไม่เข้าใจหรอกแต่มันได้ยิน ไงเงี้ยครับใช่แต่เราใส่พลังงานไปก่อน
สมมติต่างดาวมาเจอเราก็ต้องเอาของเท่ๆไปให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ย เพราะถ้าแบบเป็นเพลงอื่นๆมันก็ได้แต่ Know Your Enemy ผมว่ามันเท่สุดแล้วอะ เขาจะได้มองมนุษย์โลกก็แบบแหมเจ๋งมากว่าเท่เพลงเท่ว่ะอะไรเงี้ยครับ ถ้าเพลงป๊อปๆทั่วไปแต่เขาหาว่าแบบ งั้นๆมนุษย์โลกก็เพลงงั้นๆปรากฏว่าชอบเพลงป๊อปซะงั้น
ไม่รู้ผมคิดว่า ตอนนี้เหรอ น่าจะอยากให้ฟังเคลิ้มมั้ง แต่อยากให้ฟังเคลิ้ม ใน system ของไวนิลอ่ะเพราะว่าอัลบั้มนั้นทำไวนิลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเขาได้ฟัง process เสียงผ่านแผ่นไวนิลอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยได้ยินอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ยินเป็นเพลงเคลิ้มก็ได้อะไรเงี้ย
ของผมน่าจะเป็นเพลงจันเจ้า โดยเฉพาะท่อน เขาเรียกท่อนอะไร breakdown ท่อน special วันเดือนปีจะคอยมองดูจันทร์ อาจารย์จะคอยเคียงคู่ นั่นแหละให้รักกลายเป็นศรัทธา
วันเดือนปีจะคอยมองดู จันทร์กระจ่างจะคอยเคียงคู่ ส่องลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธา
ตรงนั้นจริงๆตอนที่ผมแต่งผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้แต่งเรื่องความรักอะมันไม่ใช่แบบผมแต่งให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ผมมีความรู้สึกรักเขาอะแต่มันคือความรักแบบว่า มวลมนุษยชาติสรรพสัตว์ จักรวาลแบบความรักที่มันเป็น ความรักอะรูปนามธรรมอะความรักที่มันเป็นนามธรรมที่มันยิ่งใหญ่กว่า พวกเราทุกคนอะยิ่งใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตอะ
ผมแค่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามีมนุษย์ต่างดาวโดยข้อสรุปที่ชัดเจนแน่นอนเพราะว่า วันหนึ่งคือนีลอาร์มสตรอง วันที่เขาเหยียบดวงจันทร์เขาก็เป็นต่างดาวที่ไปเยือนที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากถามเขาเหมือนกันนะเขายังอยู่ว่าแบบตอนที่ไปนู่นได้ยินเสียงอะไรบ้าง
ผมว่าถ้ามีมนุษย์ต่างดาวอื่นผมว่าเขาน่าจะเล่นแนวพังนะ แบบแต่งตัวจัดๆผมจะจัดแล้วแบบเล่นพังๆหน่อยผมคิดว่าเพราะเราดูหนังเวลาดูแล้วแบบชอบหนังที่ไปอนาคตหรืออะไรไปเงี้ยแล้วเขาชอบมีแบบวงในอนาคตจะเป็นแนวไหนมันไปออกหวยมันออกวงพังทั้งนั้นเลย แล้วแบบแต่งตัวแบบ สุดๆเลยอะไรเงี้ยครับ เคยฝันว่าไปดาวอื่นครั้งหนึ่งอะ
ว่าเป็นไงเป็นไง
แบบ มีแต่ดิน แบบเอาดินมาทำบ้านพื้นเป็นจริงๆคือแบบ
ก็เลยปลูก
คือเป็นดาวแบบดาวแล้วมนุษย์ต่างดาวก็ตัวเหมือนที่เห็นเหมือนตัวเกรย์อะไรเงี้ยตัวพาวเกรย์แต่ว่าแบบเป็นดาวแบบกันดารกันดารไม่ได้เทคโนโลยีแบบหวือหวา ฝันว่าไป
เป็นแบบธรรมชาติสูงมาก
ใช่ครับแต่ว่าดูได้เละเทะๆหน่อยนะ บ้านนอกเลยอะ
ผมเชื่อเรื่องความบังเอิญไม่มีจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันคือมันเป็น cause and effect มันเป็นผลของ การกระทำอ่ะ มันเป็นกระทบกันไปเรื่อยๆเป็นทอดๆทอดๆไม่งั้นเราก็ไปเกิดจักรวาลอื่นตั้งแต่แรกสิทำไมเราต้องมาเกิดที่เนี่ย เป็นเพื่อนกัน3คนเนี่ยเป็นลูกพ่อลูกแม่คนเนี้ยเป็นคนไทยเนี่ยทำไมมันต้องล่ะมันต้องมีเหตุผลบางอย่างต้องหาสืบสาวราวเรื่องของมันให้ได้อะใช่สำหรับผมนะผมเชื่อทฤษฎี Multiverse Parallel Universe จักรวาลคู่ขนานแล้วก็ ซับซ้อนมิติ ผมว่ามันมีเยอะแค่มันมาบรรจบกันไม่ได้ด้วยอะไรบางอย่างแค่นั้นนะแต่มันมีเราใน อีก หลายๆความเป็นไปได้แน่นอน ช่วงนี้ ก็จะมีผลงานเพลง ที่ทำตุนเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับก็มีเพลงของ Slot Machine เองแล้วก็มีโปรเจกต์ที่ได้ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อ KinnPorsche The Series ก็เป็นความท้าทายที่รู้สึกว่า มาสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วก็ ยังเป็นวงที่รู้สึกว่ายัง active อยู่
ในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า
ผมว่าจริงๆมันเหมือน เราทำงานมาสักพักหนึ่งอ่ะมันการเดินทางระหว่างทางมัน เราไม่ได้คาดหวังความสุขปลายทางมันไม่ได้เป็นความฝันแบบนั้นมันเป็นฝันแต่ฝันมันไม่ใช่อย่างที่บอกว่าฝันมันไม่ใช่เป็น point ที่แบบ ต้องเดินไปข้างหน้าแล้วมันอยู่กับตรงเนี้ย มันอยู่ในความฝันแล้วอะไรเงี้ยมันกำลังทำอยู่ตรงนั้นครับ
เงิน
เหมือนเดิมนะของผมอะ ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ใช่มีอย่างเปลี่ยนไปก็มีหน้าที่รับผิดชอบ
สำหรับถ้าส่วนตัวผม ความฝันไม่เปลี่ยนแต่บริบทเปลี่ยน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็พิสูจน์ไปแล้วแต่ว่าความท้าทายที่มัน เป็นความฝันเดิมก็คือยังอยากแต่งเพลง เองมีวงของตัวเองมีแฟนเพลงที่ชอบเพลงของเรามันเหมือน circle มันเล็กมากเลย เพลงของเรา เราเล่นเราร้องแต่งโดยเราอัดโดยเรา แล้วก็เล่นให้คนที่ชอบเรา แค่เนี้ย
ทำ hand sign มนุษย์ต่างดาวหน่อยครับ เอผ่าน Goodbye.
I say goodbye. I say goodbye. I say goodbye.